จากนโยบายด้านการเกษตรของรัฐบาล ตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ มีเป้าหมายให้เกษตรกรไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยการผลิตและจำหน่ายสินค้าเกษตรตรงตามความต้องการตลาด นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมั่นคง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้การนำของร้อยเอก ธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นำนโยบายรัฐบาลดังกล่าวมาขับเคลื่อน ยกระดับรายได้ เพิ่มคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่เกษตรกร โดยการส่งเสริมการปลูกพืชที่ตลาดมีความต้องการสูง ทดแทนการนำเข้า และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเพิ่มขึ้น ถั่วเหลืองเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงทางอาหาร เนื่องจากสามารถผลิตหรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะสกัดน้ำมัน แปรรูปผลิตภัณฑ์อาหาร หรือผลิตอาหารสัตว์ นอกจากนี้ยังเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย เหมาะกับพื้นที่ที่มีน้ำเพื่อการเกษตรไม่มากหรือนอกเขตชลประทาน ช่วยบำรุงดิน เพิ่มธาตุอาหารในดิน ลดการใช้ปุ๋ยในการปลูกพืชฤดูถัดไป ทั้งนี้ประเทศไทยมีความต้องการใช้ถั่วเหลืองมากถึง สามจุดสอง ล้านตันต่อปี ในขณะที่สามารถผลิตถั่วเหลืองได้เพียง สองถึงสามหมื่น ตันต่อปี ทำให้ต้องพึ่งพาการนำเข้ามากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถั่วเหลืองจึงเป็นพืชที่มีโอกาสทางตลาดอีกมาก และควรส่งเสริมให้มีการผลิตในประเทศเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงเลือกถั่วเหลืองไทยเป็นพืชนำร่องเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ตามนโยบายของรัฐบาลโดยใช้ความต้องการของตลาดนำการผลิต กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมกับสมาคมการค้าผู้ผลิตอาหารจากถั่วเหลืองไทย สมาคมผู้ผลิตน้ำมันถั่วเหลืองและรำข้าว รวมทั้งเกษตรกรผู้ปลูกถั่วเหลือง ร่วมกันศึกษา วิเคราะห์ วิจัย นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่มาส่งเสริมผลผลิตถั่วเหลืองให้ได้ผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้น จนสามารถเพิ่มผลผลิตจาก สองร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ เพิ่มเป็น สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัมต่อไร่เป็นผลสำเร็จ เกษตรกรสามารถจำหน่ายได้ราคาสูงในราคาเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ได้ผลตอบแทนสุทธิไร่ละ สามพันห้าร้อยถึงสี่พันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งมากกว่าผลตอบแทนสุทธิของข้าวเหนียวถึง สอง เท่า จากการขับเคลื่อนนโยบายและการดำเนินงานข้างต้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดทำโครงการในแคมเปญ นวัตกรรมเสริมแกร่งถั่วเหลืองไทย เพิ่มรายได้เกษตรกร เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ และนิคมสหกรณ์แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่โดยโครงการดังกล่าวได้คัดเลือกพื้นที่อำเภอแม่ริมและอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเปรียบเสมือนเมืองหลวงของถั่วเหลืองไทยเป็นพื้นที่นำร่องโครงการ พร้อมมีการมอบรางวัลนักปลูกถั่วเหลืองมือทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นครั้งแรกในประเทศไทย ผลสำเร็จจากแคมเปญครั้งนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะมีการผลักดันส่งเสริมเกษตรกรผู้ปลูกถั่วเหลืองไปยังพื้นที่อื่นๆของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นแหล่งปลูกถั่วเหลืองสำคัญของไทยต่อไป ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังพร้อมที่จะขยายผลโครงการดังกล่าวไปยังพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นๆเพิ่มเติมต่อไป เพื่อร่วมกันยกระดับพืชเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็ง ประเทศไทยเป็นผู้นำด้านความมั่นคงอาหาร พี่น้องเกษตรกรไทยมีรายได้เพิ่มขึ้นและคุณภาพชีวิตที่ดีและมั่นคงต่อไป